โอเค รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อจะเดินไป เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นดัมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ตอนนี้นายแบบของผมเป็นคนถือกล้องให้ครับ คันนี้มีความพิเศษมากนะครับ ดัมเขาขึ้นเองเลยนะครับ เป็นงานที่คิดขึ้นแล้วก็สร้างสรรค์ คันนี้ทำมาจากชลบุรีนะครับ ผมต้องไปสืบเอาว่าที่ไหนเขาทำนะครับ เป็นงานเนียบๆสวยๆเลยโอ้ยนะครับ
ก็ครับอืม
ก็ เป็นชุดยกของเรา handmade นะครับเนียบๆสวยๆอ่ะเดี๋ยวมาเดินมาดู
อืม
จะโดนชุด เดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ แล้วก็มาดูชุดงานชุดดำหน่อยครับว่า
ได้ครับได้นะ นะฮะ
เขามีอะไรบ้างนะครับผม เดินเข้ามาใกล้ๆเลยครับ
อ่า
ตากล้องของผมนะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้คือกระบอกดำนะครับเพื่อนๆนะครับ กระบอกดำชุดขาจุดดึงดำของเขานะครับ หล่อมากคันนี้ก็มีถังลมพิเศษแต่ลม ชุดเติมลมสามารถเติมลมยางได้นะครับผมนี่ครับเพื่อนๆดูเนื้องานใกล้ๆกันเลย ชุด โช้ค track arm สมบูรณ์แบบทุกจุดนะครับอ่ะโอเค เรียบร้อยกันสมบูรณ์แบบอ่ะเดี๋ยวพ่อจะลงแล้วนะน้องว่านเดินไปตรงนู้นเลยครับ
ค่ะ ได้ครับครับ
เนี่ยนายแบบของผมเก่งมากเลยครับส่วนนี้ช่วยงานได้แล้ว
ครับอืม
ก็ เป็นตากล้องให้โอเคนะ
โอเคครับเฮ้
ก็เป็นความสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งผลงานนะครับผมสวยๆแจ๋วๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บมา
ขอบคุณครับนะ
แจ๋วโอ้ย
อ่า
เก่งมากเลย